คลิปของอาจารย์ชูเลิศที่ท่านเพิ่งลงไปเมื่อวานเนี่ยนะครับ มีประเด็นมากๆ
ไอตัวตัว
โครงสร้างโครงสร้างที่ดี
ตัวที่ไม่ repair
ตัวไม่ repair อยู่ประมาณแบบห้าสิบเลยอยู่ประมาณบริเวณ
อ่า
cold joint เนี่ยประมาณยี่สิบห้า
อืม
แล้วสำหรับบางท่านที่สงสัยนะครับว่า Smith Hammer Test Rebound Hammer Test มันต้องขัดผิวก่อนไม่ใช่หรอ ทำไมถึงยิงตรงๆแบบนั้นเลย มันจะได้ผลหรอ ผมพูดแบบนี้นะ มือที่เห็นกดอะนั่นอาจารย์ชูเลิศนะเว้ย อาจารย์ชูเลิศนี่ coring ไป test coring ไป test เยอะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงเรื่อง Rebound Hammer เลย เรื่องพวกนี้อาจารย์เขารู้หมดนั่นแหละ แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าทำแบบนี้มันก็พอที่จะเห็นแนวโน้มได้ มันไม่ต้องการค่าตัวเลขที่เป๊ะขนาดนั้น เพราะมันคือสมิธ ถึงขัดมันก็ไม่เป๊ะอยู่ดี ตอนนี้เรารู้ใช่ไหมว่าถ้าเราแยกซากทิ้งจนหมดเนี่ย มันจะหายไปตลอดกาล เรารู้ใช่ไหม เราจะไม่สามารถกลับมาณวันนี้ได้ เรารู้ใช่ไหม จำได้ไหมที่ผมเคยบอกว่า เราอยู่ในจุดที่เรียกว่า point of no return นะหรือว่าจุดที่ไม่สามารถที่จะย้อนกลับมาได้อีกแล้ว และจำอีกอย่างนึงที่ผมเคยโพสต์ได้ไหมครับว่าโซ่ทั้งเส้นเนี่ยมันแข็งแรงได้อย่างมาก ก็เท่ากับข้อต่อที่อ่อนแอที่สุด ฉันได้ฉันนั้นในบางกรณีเนี่ยส่วนของอาคารโดยเฉพาะตัวที่เอาไว้รับน้ำหนักก็เหมือนกัน มันก็แข็งแรงได้มากที่สุดเท่าจุดอ่อนของมันนั่นแหละ เพราะฉะนั้นในการ test เราไม่ใช่หาตัวอย่างของคอนกรีตที่ดีอย่างเดียว ไม่ใช่ เรา test เรา coring ไปกดเพื่อเราต้องการหาเหมือนกันว่าแล้วไอ้จุดที่มันไม่ดีอ่ะมันรับแรงได้เท่าไหร่ เพราะอย่าลืมนะปล่องลิฟต์แม่งสูงร้อยกว่าเมตรเนี่ยผมขอแค่สามสิบเซนนะแต่ตัดรอบ แล้วสามสิบเซนนี้เป็นสามสิบเซนที่เป็นจุดอ่อนอะ อาคารมันจะอยู่ได้ไหม แล้วถ้ามันอยู่ชั้นหนึ่งอยู่ชั้นสองอยู่ชั้นใต้ดินเรา เพราะฉะนั้นการทดสอบเวลาเจาะตัวอย่างเนี่ยมันก็ต้องเลือกเจาะให้กระจาย ไม่ใช่ไปเลือกเจาะแบบกระจุกกันอย่างเงี้ยอะดูภาพเนี้ยกระจุกกันแบบ เหมือนเน้นคอนกรีตดีอะแล้วดูภาพพวกนี้นะ ก็จะเห็นว่าสภาพมันดูแล้วมันก็ดูมีฟองอากาศเยอะดูมีฝุ่นเยอะแต่ไม่ถูกเลือกไปเป็นตัวอย่างเหมือนถูกตั้งใจที่จะเลือกแบบเฉพาะตัวอย่างดีๆไปอ่ะอย่าลืมนะว่าเรากลับมาวันนี้ไม่ได้อีกแล้วนะครับถ้าเรารื้อออกไปหมดหลายๆคนบอกว่าเฮ้ย Smith Hammer มันความแม่นยำต่ำมันก็จริงแต่เราก็ทำได้ดีที่สุดเท่าที่เราสามารถทำได้ในสถานการณ์เอื้ออำนวย Smith Hammer ถึงไม่ได้แม่นยำเท่ากับการ coring แล้วไปกดซึ่งทุกคนก็รู้นั่นแหละแต่ มันก็บอกแนวโน้มคร่าวๆได้ พอที่จะทำให้เราพินิจได้ว่าเฮ้ยจุดนี้เป็นจุดที่ควรจะเก็บตัวอย่าง จุดนี้เป็นจุดที่อาจจะเป็นจุดอ่อน ซึ่งจุดในคลิปเนี่ยเป็นปล่องบันไดของอาคาร B ที่ผมบอกว่ามันสามารถเป็นชิ้นโครงสร้างทดแทนได้แต่แต่ไม่ได้จะให้ไปเจาะตรงนั้นหรือเจาะตรงนั้นด้วยก็ได้นะ เพียงแต่ว่าขยายความว่าการที่อาคาร B รอยต่อมันยังเป็นแบบนี้กำลังหายไปเกือบครึ่งอ่ะใช้สมิธอ่ะรอยต่อขึ้นยี่สิบกว่า แต่ว่าตรงที่ไม่ใช่รอยต่อที่มันสมบูรณ์อ่ะห้าสิบกว่า เพราะฉะนั้นการเก็บตัวอย่างในโครงสร้างซากจริงๆก็ควรเก็บตรงโคจอยหรือรอยต่อเย็นด้วยแล้วที่พูดเนี่ยมันไม่ใช่ไม่มีข้อมูลมันสักแต่ว่าพูดพูดไปนะ วิศวกรอาสาของฝั่ง ที ซี เองที่เขาไปตรวจพวกคอนโดอาคารสูงอ่ะเขาเจอไอ้พวกปล่องลิฟต์เนี่ย ที่มีปัญหาตรง cold joint เนี่ย เป็นสิบหลังนะเว้ย เพราะฉะนั้นตรงนี้มันถึงสำคัญ และในคลิปไอ้ที่สมิธเนี่ยอยู่ในอาคาร B ซึ่งเป็นโครงการเดียวกันนะเว้ยโครงการเดียวกัน แล้วมันยังสะท้อนอาการออกมาแบบเนี้ย เราคิดว่าตรงซากของอาคาร A ที่ถล่มเนี่ยมันจะเป็นยังไง มันจะต่างกันมากไหม ผมไม่รู้นะ อาจจะเกิดจากการสื่อสารผิดพลาดก็ได้ จากผู้ที่ต้องการผลทดสอบไปยังผู้ที่เป็นคน coring ผมเรียกร้องนะครับ ให้เก็บกระจาย และไม่ใช่เก็บแต่คอนกรีตที่มีสภาพดี ให้เก็บคอนกรีตที่มีสภาพไม่ดีด้วย เพราะอย่าลืมว่าแค่ความกว้าง สามสิบ เซนโดยรอบหรืออาจจะมุมใดมุมหนึ่งด้วยซ้ำก็สามารถที่จะเป็น first domino หรือว่าสารตั้งต้นของปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นได้ ขอความอนุเคราะห์นะครับทำให้มันชัดเจนทำให้มันสิ้นสงสัยเถอะ จะให้ดีที่สุดก็เหมือนที่ผมเคยบอก ให้นักข่าวไปไลฟ์ตอนเจาะ coring เลย จนกดเสร็จที่แลบแล้วถ้าไม่มีใครทำจริงๆ บอกครับ ผมขออนุญาตเข้าไปทำให้ มีความสุขงานก่อสร้างครับ